ไปครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาเจอไอ้ เพื่อนนักยิงปลาด้วยกันนะนะ ก็มาเจอท้ายอ่างนี่แหละนะครับ วันนี้จะขออาศัยร่วม อ่าขึ้น ขึ้นแพครับ แพไปกับไอ้ นักยิงปลา ผมยังไม่รู้จักชื่อเลยเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อการครับ
อ๋อ น้องกันเนาะ
ครับผม
น้องกันนะครับ วันนี้อ่าผม จะร่วมเดินทางกับน้องกัน ไปโน่นเลยครับ ไอ้ตรงกลางไอ้ของอ่างเก็บน้ำเลยนะ เห็นเออ นี่ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อเมื่อกี้นะครับ ผมได้พูดคุยกับน้องกันเขานะ เห็นในน้องกันเขาบอกว่า เมื่อวานยิงปลาบ้าไป เป็นสิบกว่านัดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่โดน <laughs> เห็นบอกว่าวันนี้จะไปแก้มือ โน่นแหละนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็จะอยู่ ฝั่งโน้นนะครับ ตรงไอ้ต้นไม้โน่นนะนะที่ น้ำมันท่วมนะครับ น่าจะประมาณครึ่งต้นได้ ก็วันนี้จะไปลุยกันไอ้ กลางอ่างเก็บน้ำเลยครับ ผมก็เพิ่งได้ข้อมูลใหม่ๆนะครับ จากน้องเขานะ เพราะว่า ทางน้องเขาบอกว่าไอ้ ตรงอ่างเก็บน้ำนะครับฤดูนี้นะ ฤดูนี้นี่คือ อ่า ปลามันขึ้นดีช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชม เห็นว่านะ ก็ช่วงเช้าแบบนี้เห็น ทางน้องเขาบอกว่าปลามันจะ ลอยลึกนะครับ ประมาณเมตรกว่าสองเมตรอะไรประมาณนี้นะครับ
ไอ้ไอ้มานั่งด้านนี้ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
น้องบอกว่าให้ไปนั่งด้านหน้า เอ้ย โอเคไปลุย <laughs> วันนี้จะขอ อาศัยน้องกันเขานะครับพาเที่ยวพายิงปลานะวันนี้นะ ดูฝนฟ้ากันครับ มืดมาเชียว น้ำนิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้นะ คือ ไม่มีลมนะครับ ดู ผมก็ไม่กล้ายืนกลัวเหมือนกัน
ทุกวันนี้นั่งสองคนได้นะครับ
อะไรอย่างก็ครับ
แทนนี่นั่งสามคนได้
โอ้แพ้หลังนี่นะ
ครับ
อืม ถือถือว่าทำดีนะครับแพ้เนี่ย สองชั้นเนาะ
สามช่างครับ
สามชั้นเลยกะ
ครับ
โอ้แพเขาทำดีนะท่านผู้ชมนะ ก็คือเป็นแพแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเขานะที่เขาทำขึ้นนะครับ จากไม้ไผ่นะ
ไม่มีทุน
ก็ทำขึ้น
ไม่มีทุนซื้อเรือนดีๆ <laughs> ทำขึ้นมาเอง
<laughs> เอออันนี้ทำเองใช่ไหมครับน้องกัน
ครับผม
เออน้องกันเขาทำเองนะท่านผู้ชมนะ เออสามชั้นเลยนะครับเนี่ย โอ้แจวแจว อ่ะมาดูด้านหน้า น้องกันเขาจะพาไปโน่นเลยนะครับที่ต้นไอ้ ต้นไม้ที่โน่นนะนะที่น้ำท่วมไปประมาณครึ่งต้นนี่แหละ นี่มาดูมาดูนักนักอ่าตกปลา นักตีเบ็ดเหยื่อปลอมกันครับนี่ สี่ห้านายเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับประมาณกี่ขวบเนี่ย กี่ขวบลูก กี่ขวบแล้วตอนนี้ สิบสามแล้วเหรอ โอ้สิบสามขวบ <laughs> ดูเหมือนจะไม่ถึงนะคนนี้น่าจะประมาณเจ็ดแปดขวบหรือเปล่า
เด็กดอยนี่ เออ
อ่ะตัวเล็กกี่ขวบ สิบสองโอ้อายุเยอะนะแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับคือแบบหน้าตาดีด้วยนะน่ารักมาก นี่โตขึ้นมานี่หล่อแน่นอนนะครับ มาด้วยกันห้าคนอีกคนหนึ่งน่าจะชอบไก่ชน เบ็ดเบิดไม่เอาละนนอุ้มแต่ไก่
ไอเสื้อแดงนี่น้องน้องชายผม
เอาเลย อ๋อนี่นี่นี่คนที่สองนะผู้ชมไอ้คนเสื้อแดงนี่คือน้องชายของอ่าน้องกันเขานะ คนที่เขาไอ้ พายเรือพายแพตรงไอ้ ลำนี้นะครับ นี่โอ้โห โอ้ยเครื่องใส่หัวกันแล้วนะ มันจะกินหรือเปล่า อ่ะ ก็ช่วงว่างๆนะท่านผู้ชมนะก็พา เอ่อท่านผู้ชมดูหมายแล้วก็ดู เอ่อทิวทัศน์นะครับว่า เป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับหมายนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สนใจก็สามารถมาเที่ยวมาเลาะยิงปลาแถวนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ ก็ ปลาก็เยอะนะครับเห็นน้องการเขาบอกอยู่ว่าปลาเยอะนะครับแถวนี้ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ทางผมเองจะได้ตัวตัวปลาหรือเปล่านะท่านผู้ชมเห็นน้องการเขาบอกว่าโอ๊ยใส่ยางเส้นเดียวมันจะยิงปลาเข้าเหรอ เเดี๋ยวมามารอแล้วก็ลุ้นกันเนาะ ตีมาหาผมนี่เหยื่อปลอม <laughs> โอ้น้ำนิ่งมากครับท่านผู้ชมวันนี้นะ เจ๋วเลย ที่จริงผมก็อยากจะยืนนะท่านผู้ชมนะผมไม่กล้ายืน เดี๋ยวล่วงยุ่งเลย
สองคนนี้น่าจะยืนได้นะพี่
ยืนได้ไหม
ได้ครับ
เหรอ ผมก็ไม่ค่อยไอ เก่งน้ำด้วยนะท่านผู้ชมนะคือผมก็เสียว <laughs> อ่ะลองยืนดู หวั่นๆยังไงไม่รู้อ่ะ คือแบบมันเสียวอ่ะ อ่ะนี่เลยมีอ่าต้นนี้ต้นหนึ่งนะท่านผู้ชมนะมันมีอยู่สามต้นนะครับ โน่นอีกสองต้น แต่ไม่รู้ว่าน้องกันเขาจะขึ้นต้นไหน
อ่าเดี๋ยวพี่ขึ้นต้นนี้แล้วครับเดี๋ยวผมไปนู่นเลยครับ
อ๋อต้นต้นต้นเล็กโน่นใช่ไหม
ไอ้ที่ผมทำขึ้นมานั่นน่ะ
อ๋อที่ห้างโน่นใช่ไหม
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโน่นครับท่านผู้ชมน้องกันเขาจะไป ตรงห้างไอ้ที่น้องกันเขาทำไว้โน่นนะนะ เขาจะไปตรงโน้น แต่ผมคงไม่ไปหรอกครับผมจะอยู่แถวต้นไม้นี่แหละ <laughs> เฮ้ยต้นนี้มันขึ้นง่ายกว่ามั้งเปล่าวะเนี่ย
ตัวนั้นขึ้นง่ายกว่าครับมีที่นั่นด้วยครับที่ตรงนั้นอ่ะ
ไหน อันกลางนี่เหรอ
ตรง หน้าครับ
ต้นกลางนี่ใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อน้องการบอกว่าต้นกลางนี่คือมีที่นั่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ ก็จะลองมานั่งอยู่ต้นกลางนี้ดู ต้นนี้น่าจะขึ้นง่ายกว่ามั้ง
เฮ้ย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  เดี๋ยวเขาด่านะ ช่างของไทยเดี๋ยวก็เขาจะมาแล้ว
โอ้ ปลา ปลานิลขึ้นดีไหมน้องกันนี่
ขึ้นดีครับตัวนี้
ปลาปลานิลนะ
ครับ
ไอ
ประมาณไซส์สองโลครับ
โอ้ไซส์สองโลเลยเหรอ
ครับลงกว่าสองโลประมาณนี้ครับ
โอ้น้องกันบอกว่าไอ้ปลานิลที่ อ่าขึ้นแถวนี้นะครับท่านผู้ชมนะคือไซส์ใหญ่นะท่านผู้ชม โลกว่าสองโลสองโลกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนนี้เขื่อนนี้ก็ ใหญ่สุดก็สามโลครับ
โอ้ใหญ่สุดนะ
ครับ
น้องกันบอกว่าสามโลครับใหญ่สุดที่น้องกันเคยได้มั้ง ที่ ที่ที่โล่งๆแบบนี้ก็ขึ้นไหม ปลานิล
ทางขึ้นแถวนี้ครับ
โอ้ แสดงว่ามันชอบขึ้นไอ้ใกล้ใกล้ๆกับไอ้
ดอกบัวนะครับ
ดอกบัวแล้วก็มีพงหญ้าอะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมนะพวกปลานิลนะนะ
แถวนี้ก็มาอยู่ครับ
อืม
แต่วันนี้ผมก็ ไม่รู้นะครับเมื่อวานนี้มาอยู่ครับหลายตัว
อ๋อ น้องกันเห็นที่ไหนเมื่อวานปลานิล
แถวๆนี้แหละครับ
แถวเนี้ยนะ
ครับ
อ๋อขึ้นขึ้นมาตรงนี้เหรอ
ครับ
อ๋อน้องการเคยมาขึ้นตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม โน่นน่ะของน้องกันอ่ะโน่น อยู่โน่นเลยครับ ห้างโอ้อย่างสูง สูงมาก
ฝั่งนู้นก็มีอยู่ครับ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับห้าง แต่มันอยู่กลางอ่างเก็บน้ำไงครับท่านผู้ชมต้อง อ่า เช่านะเช่าแพหรือไม่ก็ต้องอ่า อ่าให้เขามาส่งนะครับไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะท่านผู้ชมนะก็ให้น้องกัน ไปที่ห้างของเขา เดี๋ยวผมจะลองลงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึงครับแล้วเจอกัน โอ้ย หมายสวยมากครับ สุดๆเลย แต่ไม่รู้ว่าปลามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูน้องกันก่อน นู่น นู่นแหละครับท่านผู้ชม ดู โอ้โห ยังลึก เห็นแกบอกว่าอ่า จะไปไอ้ที่ห้างไอ้ ข้างในสุดก่อนนะครับแล้วก็จะ เลาะมาตรงไอ้ห้าง อันนี้ ถ้ามันไม่ขึ้นยังไงก็จะเปลี่ยนห้างไปเรื่อยๆนะเห็น น้องการบอกว่าอย่างนั้นนะครับ มือไม้ก็สั่น สวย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 มาก ไม้สวย อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นกัน โอ้ปลานิลครับท่านผู้ชมปลานิล ตัวใหญ่มากแต่มันอยู่ลึกเกินครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้นู่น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  โอ้ยลึกเกินลึกเกิน ยิงไม่โดนแน่ครับ โน่นน่ะประมาณสองเมตรสามสองเมตรกว่าโน่นน่ะ น่าจะสองโลอัพนะตัวนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยวนเวียนมาอีกแล้วครับ มันลึกมันลึก แล้วมันไม่อยู่นิ่งด้วยนะคือมันว่ายไปว่ายมาน่ะ มาแล้วครับมาแล้วลองซัดดูละ อยู่ลึก โอ้โหไม่โดน ไม่โดนแน่นอนครับ มันไม่อยู่นิ่งไง ลึกก็ลึก มีนักยิงปลามาสมทบอีกแล้วครับ นี่ก็เต็มไปหมดเลยนะ นักยิงปลานะครับไอ้กำลังมาก็มี แล้วก็โน่นครับ ห้างฝั่ง <coughs> ฝั่งโน้นอีกสองคน เจ้าของพื้นที่เขาน่าจะรู้ไอ้ <coughs> ช่วงเวลาปลาขึ้นนะท่านผู้ชมนะ น้องกันก็มาอยู่ใกล้ๆนี่ละ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสองยี่สิบแล้วนะ บ่ายสองยี่สิบแล้ว เพิ่งได้ปลาตัวเดียวครับท่านผู้ชม นี่ ปลาช่อน อยู่ใน ถุงนี่แหละ ไม่ได้ ถ่ายตอนยิงด้วยนะครับเนื่องจากไอ้ ปลาช่อนมันขึ้นไว แต่ก็ยิงไปหลายนัดแล้วนะครับหลายหลายนัดแล้วนะ คือ มันอยู่ลึก ก็เลยยิงไม่โดน น้องกันก็ยิงไปหลายนัดเหมือนกันน่าจะประมาณสี่ห้านัดได้ ไม่โดนเหมือนกัน มันอยู่ลึกเกินครับท่านผู้ชมน่าจะเอ่อ น่าจะอยู่ ที่ประมาณ สองเมตรนี่แหละสองเมตรสองเมตรกว่าเนี่ยน่าจะไม่พลาด โน่นครับนะฝั่งโน้น โดนละไม่รู้ปลาอะไร เพิ่งมาเมื่อกี้เองนะครับเนี่ย โดนละ น่าจะไอปลา ปลาบ้านั่นแหละ โน่น น้องกันมารับมารับผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับก่อนเพราะว่า เอ่อตอนนี้ก็ สี่โมงยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะถือโอกาสกลับบ้านก่อน ส่วนน้องการเขา เดี๋ยวจะซุ่มต่ออีกประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงชั่วโมงกว่านิดๆ พอดีผมเอ่อเดินทางมาไกลด้วยนะครับก็เลยต้องเดินทางกลับก่อนนะ มารับผมละ <laughs> แต่ครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน จะถึงฝั่งแล้ว วันนี้อาจจะไม่มีไอ้ช็อตยิงปลานะครับก็ถือว่ามารับชมแล้วก็เที่ยว ดูหมายดูอะไรต่างๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ โอ้ถึงเรียบร้อย เฮ้ย ไป อ่ะ ผมจะลงแล้วนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณไอ้น้องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับน้องกัน
ครับสวัสดีครับ
ครับ ที่ อุตส่าห์เสียสละแล้วก็เสียน้ำเวลานะที่ พา ทางมั่วซั่ว Channel มา ออกหมายสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ไปสำหรับเรากลับบ้านกัน อึ๊บ
แล้วหมูแค่นกขนมก็
โน่นจะมีคนมาแตะมือครับท่านผู้ชม นั่นแหละ เขาจะ มายิงไอ้ช่วง ค่ำๆมานะ ตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงแล้วนะครับ ผมก็ต้องกลับบ้านก่อน ปล่อยให้อ่า ทาง น้องทางพี่เขาไปลุยกันต่อครับ
ได้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อนตัวเดียวครับ น่าจะ ประมาณสักโลนึงนี่แหละ
โลหนึ่ง
ครับ
ผมได้เมื่อวานสี่โลเกือบห้าโลแล้ว
ปลาปลาอะไรครับพี่
ปลาชะโดครับ
โอ้ชะโดใหญ่นะ โอเค ไป สำหรับเราก็กลับบ้านกันครับท่านผู้ชม